สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดทำสามล้อกันนะครับ ชุดนี้เราจะติดตั้งกับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ เราจะมารีวิวในส่วนของโคลนนะครับ แล้วก็มีแอ่งน้ำนะครับ ถ้าเป็นมอไซค์ธรรมดานะครับ รับรองว่ามันไปไม่ได้แน่นะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่มล้อเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เพิ่มล้อเข้าไปนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานมันจะดีขึ้นจากเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปเลย มีหญ้ารกนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ เอาให้น้ำบานหน่อย โอ้โห มอไซค์สองล้อมีล้อแล้วนะครับ ไป เชื่อ